วัน วัน
หยัง
อยากได้กางเกงไหม
สิซื้อไปเฮ็ดหยัง
อ๋ออยากได้เนาะกางเกงไหมไหม
อยู่บ้าน เศร้าเว้าอยู่บ้านมีตั้งหลายตัวสิซื้อไปเฮ็ดหยังใส่ก็บ่หมด มีเจ็ดมือก็ใส่เจ็ดมือบ่หมดสิซื้อไปเฮ็ดหยังเปียง
โอ
บ่ซื้อ
้
เข้าใจบ่
ตัวเดียว
บ่ต้องซื้อบอกว่าบ่ต้องซื้อมันบ่จำเป็นเข้าใจบ่สิซื้อไปเฮ็ดหยัง
เอาซื้อไปใส่ตัวเนาะ
ซื้อไปแล้วมันมีประโยชน์อิหยังถามแหน่ฮะ ใส่มันไปตลาดได้บ่ก็บ่ได้
เอออ๋อ
บ่ต้องเอาเข้าใจบ่
ครับครับ
ตาตา
ครับ
เขาอยากได้กระโปรงไหมว่าเขาไปซื้อกระโปรงแน
โอ้ยอีกแล้วบ่อยู่บ้านก็มีบ่อืดมีเบิร์ดซูสีแล้ว
่ เขาอยากได้
โอ
เขายัง้บ่มีกระโปรง
ย
เลยเขาอยาก
แดงเหลืองชมพูขาวนี่
เขายังบ่มีสีเขียว
โอ้ยเอาอีกแล้วซื้ออยู่ซุมือ
ถ้าเขาไปซื้อแน่เขาอยากได้เด้อ
โอ้ยเปลืองซื้อมากับใส่บ่ครบไหม
เจ้าของมาหาเขาเหรอมันวะ
โอ้ อืม
เจ้าของมาว่าเขาไปซื้อเจ้าของมาหาเขาเหรอมันวะ
โอ้เอาไปไปไปสิพาไปซื้อเศร้าให้อึ๊บ
พาไปซื้ออีหลีนะ
เศร้าให้อึ๊บ อึ๊บ เออไป
I got a feeling, ooh, that.